แมน
ขอเบอร์ไว้หน่อยครับ ได้มีรายการแปดหนึ่งครับ
ตัดบอลหรือเปล่ายาวเลย เอาว่า
ยาวเลยยาวเลย เก้า แปด เจ็ด
เจ็ด <laughs> เรียบร้อย
มาส่งให้หน้าประตูยิบเดี๋ยวไปยิงยิบ
เอาเล่นนะเมีย <laughs> เป็นคนดีอย่างเงี้ยนี่
ตุ่ม
ไปมาอยู่ไป เอ้ย
โอ้โหเกาแล้วมอเนี่ย
มาช่วงนี้ ขึ้นมาน้ำด้วยช่วงนี้ดังขึ้นมาน้ำด้วย
โอ้ยจานกระไร
เอาขวด
หลังไว้ปวดหลังไว้ มาโยไปเป็นกระเพงน้ำมันมาโย ล้างนี่ล้างนี่ แม่นเอาตัวล้างแม่น
เอา
ไป งัดบอล
แทงไหม
แทงไป โอ้ บอลนี่ก็น้ำอะไร
เขาเขาได้โอกาสได้ทดลองสนามก่อน
ที่นี่นะมันชินกว่านะ มองนั้นยังจืด หนีไปยืนอะไรตรงนั้นมาพี่
โอ้เขาไปที่
เอา
แม่ไก่กูว่าแล้ว
เออ
พี่
เออเป่าปากแล้วเงี้ยเนี่ย
เลยเลย
โอ้ยบอลถึงน้ำบอลถึงน้ำ ไปแมนไป แมน
สองสองเออ
เออ ไปเองมายุ
จะไปแล่นมั่ววันนั้นการเปิ้งบอลดีๆด้วย เออก็ได้แล้วด้วย บอกบอก
สวย
เอาแม่มากวนมึงมาเนี่ย
หลอกล้างหัก ยิง
ตามบอลแม่
ลุกลุก
ตามบอลแม่
ลุกลุก
ตามบอลแม่
ลุกลุก
เออสวย ไปมัน
สวย
ไปมายุ ยุ ยุหมู
นี่ก็บ่ยิงเลย
โอ้ <laughs> ขาอ่อน
เลี้ยงหาไผ่บักบอล
อืม
เฮีย ปักข้างหลังก็เอื้อนเอาดีดี
ให้หมูแม่
ส่งให้เขาดูเออ
บักนี่ยิงบักนี่ยิง
อึ๊บ
สวย
เฮ้ย
นี่
วายุ
เฮ้ยนั่นละ
ยิงเข้าแบบบ่รู้ตัว
เฮ้ยมึงก็มาดีใจนะวะ
ดักเอาสวย
เออ ว่าแล้วตัว มันมันออกตีนนี่เลย เอาไหมไหมไหมกัดกัด กัด
ตามวันดิ
ดังขึ้นมาน้ำดูดังดังขึ้นมาน้ำดู ดังขึ้นมาน้ำ
แมนพอเป็นตำแหน่งแล้วแมน
เยี่ยมมาก
ไปมาอยู่ไป
กัดถึงกัดถึงกัดถึง เออกัดทุ่มนะแม่
เงี้ยหน้าประตูวะ
เออ
สวยบักปูดของมึงละปูดปูนปูน เออ
มันต้องได้ขีดแล้ว เออไปไปปูน
โอ้ยแม่
ได้แล้ว
วายุซะแล้ว
อายุยิง
อันนี้วายุจิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้มอึ๊บ
โอ้ย
ยาละ
พอแล้วบักกัด
กัดพ่อกัดพ่อแถวสองพ่อ
พอแล้ว เฮ้ย
ถอยกัดถอย
กัดจัดการ
ตัดเกมเฮ้ย
เออนี่
ฟังอ่ะ
สวย เดี๋ยวออกไป
เออสุสิเตะอย่างแห้งนักหนาเนี่ย
ไปเอง ออกกองฟางช่วยแข่งไปวะ
เปิดเลย โอ้ยพ่อเอ้ย
เรียบร้อยอีก
บักนัดไปตี
นาเต้
ออกมาจากเส้นสนาม
ไม่เห็นมูวะนั่นแหละ
เอาตบมันนู่นตบมันนู่นบอกอ่ะ
อยู่ไป โอ้
เฮ้ย เออ
เปิดเขาได้อึ๊บโอ้ย
หมดแห้งมัน
มึงสิเตะย่ำไหน
อึ๊บ
เออ
โอ้
หมดแล้ว ล้างล้างลูกล้างล้างเบิ้งล้างก่อนดิ
ลง ลงไปอยู่หลังไอ้เจ้า
ปูนดาวปูน
ปนปน
อึ๊บ ดักเอาทำไม
วายุ
สวย
วายุ
ไปก่อนสัดเลย
สง
อึ๊บ
เออ
อยู่อยู่
เฮ้ย
เรียกเอาไปเรียกเอาไป
ไปเลี้ยงไป
ยิง
ยิง โอ้ย
แมน
แม่นวะ
เฮ้ย
ยิง ยิงทำไม
เฮ้ยหาเข้ามาดิ
อยู่ตาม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 
ตามมาตามมา ตามมาตามมาให้เขาได้เรียน
ตามตามเอาบอลให้ถึง
เออ
และ
เบียดแน่
ลุดแม็กไป
แม็กไว้แม็กไว้
ไม่ไปมึงเห็นยัง
สวย
โอ้ยพี่แก้วนี่มาเลย
จิ้มนะแม่ เออ
เออรอดอย่างบอกไปอยู่ไหม
เออไปไปไปอยู่ไป
ขามหัวแล้ววายุ
ไปไปอยู่อยู่ไป
ที่น้ำที่น้ำมันที่น้ำ เกี่ยมเลย ให้ไปละก่อน
เออ
แมนไปเอง
กัดบอลกัด
เบิ้ลไป ขึ้นนานเลยโอ้
<laughs> ตายสู้เบิดแห้งอะ
ใจสิขาด
น้ำอยู่เต็มนาเอ้ยเอ้ยลูกเสียว
ไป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  วายุมึงขึ้นไปดิบอกวายุ
ได้ละปูน นี่โอ้บ่เป็นบ่มาสอนน้ำหมู่บ้าน
เป็นอย่าง
บ่เป็นหยัง มึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมึงแม่นมันแห้งซื่อ
ไอ้แม่นอยู่ไหนอะ
เจ็บ
เบียดไปดูบักนัด
ขึ้นนาเลย
โอ้เตะบ่ขึ้น
มึงกะยางขึ้นมาอีก
มึงมาเบิ่งบอลเนาะ
อ๋อ
ไปแม่โอ้ไปดิ
ถ้าอยู่กับเบื้องปั่นเนี่ย
ทุ่มทุ่มทุ่มก่อนทุ่มบักโยขึ้นไปเอาบอล
โอ้ ลีโอขึ้นไปเอาบอลอยู่ปีกคุณ
ก่อนทุ่มแล้วเต็มนาทีแล้วป่ะ
หนึ่งนาทีสองนาทีมันครึ่งละเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าป่ะ
เหมือนแล้ว บอลสำคัญ
บีบขึ้นไปอยู่ไปไปเอง เฮ้ยแม่งเอ้ยมันบอกกินเลยวะ
สวย
เบิ่งหมูเบิ่งหมู ก่อนเบิ้ลไปเออ
สวย
อยู่ได้โอกาส ปึ๊บเฮ้ย
ขึ้นมา
โอ้ยเสือมึงนี่พลิกตัวได้
ใจเย็นก่อนใจเย็น
คือไหมมา
ใจเย็นเคลียร์ได้นั่น
ไป
ไปนะแม่
นั่นนี่ได้แล้วตัวหัน
ได้แล้วนั่น ไปนะแม่
ไปบน บนบน
ได้เลย เออ ไปนะแม่
บน บน
ได้เลย
บน
เออ สวยสวยสวย
เจ็บปะ
เจ็บเข่าวะ
มีแต่มีมีแต่เขาอ้าง บีบไปแม่นี่โอ้
สวย
การการมันถึงนี่กันอย่าเสียตำแหน่งเหยียบไปเสีย
เออสวย
ถึง
ทีมเอาเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เตะไปเตะไป
มันคือฟิตแต่ว่า
ไปไปเอง ส่งที่ล่ะ แม่งเอ้ยอึ๊บโอ้
โอ้
ใช่
ย
ประตูประตู
อ๋อมึงคือสารมามึงคือมาจับเอา
บัถนัดมือกันวะ
ทางสนามหุ่นมันจะเลี้ยงได้อยู่
<laughs>
เอาไปตีผู้ซ้อนนี่
แต่ว่าเขาจะเลี้ยงได้หลายกว่า
สวยปูนไป ส่ง
บักบวนมึงเตะผู้เดียวบักบวน นัดนัดนัด
นัดยิงนัด
วายุ
ไปยิงไปยิง
วายุไป
ไปยิง
นัดนัดขึ้นไปเล่น
ไปเตะบอลบักอุ้ยบักแม็กไป
<laughs> เฮ้ยดิ
เข้าไปอีกบวนเข้าไปอีก
หน้าประตูเลย
กาการมาอยู่ฝั่งนี้
บักนี่ของมึงยังอยู่เนี่ย
ลีโอ ขึ้นหน้าดิ
หน้าประตูเลยนัด
สวย ต้องได้แล้วลูกนี้
โอ
อืม้
ยบักมาโยมึงเห็นบอลลอยไปบ่ เห็นบอลวะมึงอยู่เสาไหน โอ้ย
เสียแทง เออ
เออ ขาม
เอ้ยสวยโบ
สวย เออ
แกออก
เออ
ไป
พายุเลียนพายุหาช่อง
เคียนคืนเดียวก็ยังบอกว่าเคียนคืนเออ
เตะแงงด้วย
ออกบอลให้หมูกันด้วยมันเมื่อยน่ะ
โอ้ย เคลียร์นะการการเคลียร์
เอา
อุ้
ยังอีก
บนด้วย
ย
เออขามหัว
ก่อนก่อนได้
โอ้ยหมอนี่อะ กาแม่นเลยวะ
สวย
สวย
ไปตะวันไป
ส่งส่ง
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
หน่อยสิ
หมอนี่เดี๋ยวฝึกอีกจังหน่อยได้เลย
เอ้ยตะวัน
ขา
ตะวันสกัดบอลตะวัน
ขาเสียงเลย สวย
ก่อนไปไหมก่อน
โอ้ยหยิบน้ำ ใจเย็นปูนใจเย็นเบียร์ได้
มันเติม มัน มันเติมตลอดเลยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
โอ้คำบ่ได้ประกาศติกระต่ายให้กันได้นี่
อีนี่ เฮ้ย
ใส่กันหมดแล้ว
โอ้ยเสียฟ้าอีกแล้ว
เอาไปยางบางไว้ไป
เยิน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 
ให้คือเก่าคือเก่า
พายุพายุลงมาอีกนิดลูกลงมาอีกนิดเออ พอพอพออยู่ตรงหัวกะโหลกตรงกลางนี่
เจอกันที
ตอนนี้บอกสิบเอ็ดสิบสองแล้ว ดูคนดูคนบังไว้
ตะวันอยู่หลังเขาตะวันอยู่หลังเขาลูกอยู่หลังเขา
ตะวันอยู่หลังเขา
ก่อนก่อน
อยู่ทางในลูกอยู่ทางในอยู่ข้างนอกอยู่ทางในเออ
เออเขี่ยวออกเขี่ยวออก
มันจะเลี้ยงอย่างนี้
อุ้ย
เฮ้ย
เสียดอุ้ยมันคือมาเสียดตอนนี้วะ สวย เขี่ยวออก
เออเออสู้มักกันสิละ
เออใจกูจะขาด
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเบาเบาเบา
ออกเลยออกบนเลยวันนี้ลูกออกบนเลย
นี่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 ซ้ายว่างนี่
เตะเลยซ้ำนี่บอลนอต
ก่อนก่อนจะเติมก่อน
ละ
ขันเมื่อยก็จะบ้องเติม
เฮ้ยตะวันตะวันว่าไงเฮ้ย
ก่อนถอยลงอีก
ตะวันสวยเออตะวันไป
สวย
โอ้ย
สามคนเลยเจ้าสู
สวย
เออใจมันได้วะบอกนี่วะ
เออมันตัวน้อยซื้อ
ฝึกอีก
เออ
หมดแล้วกัน
โอ้ขันบอกปูนเป็นยังไง
ตะวันตามตะวัน
หน้าปะเขาหน้าถอยก่อน
นะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถึงเลยมึงถึงด้วย
กันเข่าคอยฮอดบอล
เออ
เออ
เออหนาวได้นะ
ทัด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 เราได้เราได้
ทุ่มทุ่มทุ่ม
ก่อนเลยบอกก่อนเลยเลย
สวยก่อนไปเอง อืม
ที่ถึงก็ถึงกัน
อืม
เขาเขาก้มหน้าเขาบอลเลย
เอาไปยังได้อยู่
หมดไป
สิบห้าแล้ว นาทีนี่โคตร
ไอ้โมเลยแล้ว
ไปก่อน
มันยานประกอบ
นัดถึง
ถึงบอล
สาดไปสาดไปเออเบิดเวลา
จะเตะตรงกลาง
มึงเดี๋ยวมันจะเตะใส่กลางประตูนะ
เออกูหูอยู่
ชิบอะ
ว่าจะตายมันแต่ว่ามันยิงบ่ออกมุมจ้าเดียว
โอ้ย
โอ้
ออกมาใส่บอลลูนแล้ว
ขับคันเฮ้ย สวยละ
เพราะมันยัง มาเรียกผมนี่ใส่ติ่มกิน
อุ้ยโอ้โห บอกแล้วออกขวา ขามคานไป
โอ้ยเสียวเถอะเนาะ
เอามัน มันมามันมั่นใจเลย
ที่สี่ใช่ไหม
แมน
มั่นใจลูกมั่นใจใส่เข้าไปเลย
เออเป็นไร บอกว่าอยู่กันยิ่งไง นอนได้อุ้ย
ผู้ใดผู้ใด
อิซากิมึงเป็นไหน
โอ้ยตัวขามขั้นนะลูกเนี่ย
บอลสิแปดเล่นทางใส่มือประตูใส่มือประตู
เฮ้ย